แฟนคลับเพิ่มมาฟ้องเหรอว่าพยาบาลโทษมาเอ่อมาแกงว่าสั่นว่า ว่าผู้ใหญ่สร้างใส่แต่โรงงานแหละลูกน้อง
พ่อใหญ่สร้างนี่เป็นคนที่บ่บ่สงสารลูกน้อง
พูดนะ
สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมเนาะ
เห็นว่าลูกน้องหลายก็ใส่งานเอาใส่งานเอา
อืม
เครื่องทุนแรงเพิ่นบ่เอามาให้ลูกน้องเพิ่นได
แอบใต้ครับผม
คักขนาดดอก
แอบใต้
เอาเรื่องผู้อื่นเนี่ย เมื่อเฮิงสิแจกซ่องเทือนี่มันสี่เดือนหกอีก
กูผู้งาครับผมก็ฟัดกัน
ผมผมถ่าย
แล้ว
โตขายร่มกันอีกแล้วครับผม
คลิปเห็นผมยืนถ่ายคลิปองหนึ่ง
บ่เห็น
กำลังเว้าพื้นอยู่พอดีเอามาอีกแล้วรถคันดำๆน่ะรถผู้ใดวะ
แน่
โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้เว้าพื้นบ่ได้อีหลีตัวนี้
ก็บอกแล้ว อาหารเมาพื้น ถ้าคิดถึงให้จุดธูปดอกเดียวแล้วก็เมาพื้นมาโหลดแน่นอน นี่ครับพี่น้องขอโทษเราพ่วงตื่นบ่นี่ แหมยอดวิวเดือนนี้ขนาดเรามาแกล้งผู้อื่นน่ะนะ
บ่ได้เดินซื่อๆบ่ได้เดินซื่อๆแล้วแลนพร้อมยอดวิว
เรามาซอมึงยอดวิวเป็นแสนแสนวิวหมู่บ้านนี่ พุ่น มา ยอดวิวเป็นแสนพี่น้องไอ้ช่องบ่าวโทน เดี๋ยวเบิ่งกันนะเด้อพี่น้องอย่าไปเบิ่งเราเด้อเราแกล้งกับสร้างเศร้าเบิ่งเรา
ยอดวิวแลนเลยได้เมื่อวานบ่ได้เดิน
ยอดวิวเราแต่ละคลิปหมู่บ้านลงไปสิบสิบคลิปคลิปหนึ่งเป็นแสนวิวพี่น้องแกก็ยอดวิวไม่ได้ใส่ เจ้ายอดวิวไม่ได้ใส่พ่อใหญ่ เจ้าเอายอดวิวไม่ได้ใส่จะบอกไปแน่
มาจาก เอฟ ซี นั่นล่ะ
แน่ของข่อยคือบ่มี
แต่เจ้าบ่มี เอฟ ซี เนาะ
แน่
เจ้าตัวเขาดูเนาะ
ตัวจังใดก็มีแต่เจ้าเวลาไปแกล้งผู้อื่นเขา
ตัวเขาดูเขาก็เศร้าเบิ่งตัว
ว้าทุนนะพี่น้องเพิ่นนะ
ตัวแบบใด
น่าจะเฮ็ดอีหยังกันน่ะ
จอบแต่สิตัวเขา
เออ
ตัวแบบใด
เออตัวแบบใด
ตัวแล้วตัวอีกอยู่
น่ะ ทางนี้ฝนมาตกแสดงว่าไม่แรงหลายแม่นบ่ ไม่แรงบ่โทษ
นะ
พอแรงพอแรง
ไม่แรง ไม่แรง
บอกข่อยเป็นผู้หญิงนั่งอยู่นี่ผู้เดียว
มีมี มีทั้งแม่เลี้ยงมีทั้งพ่อเลี้ยง
เจ้าต้องว่าพอแรง
เออพอแรงบ่
ปล่อย
โอ้พี่น้องฮู้แล้วฝนมาตกว่าบ่โทษนี่แหละครับพี่น้อง
แต่บ่าวโทนบ่ให้ตกบ่ตกดอกฝน
บ่าวโทษนี่เรา ต้องให้บ่าวโทษไปกรุงเทพบ่สั่นก็ไปนำหมอลำพี่น้องฝนตกแน่นอน ไปบ่บ่าวโทษได้ส่งค่ารถไปกรุงเทพแท็กซี่หามือฝนตกใจลงมา
มือละพันบนไหน
บ่เป็นหยังแค่ไปฝนตกแค่แต่ฝนตกก็พอข่อยฮ้อนหลายข่อยอยู่บ่ได้
ส่งมาทีละเอามาโอนมาเลย
ไปมือเหิงไปมือเหิงซื้อตั๋วให้ก่อน
ไปมือเลี้ยงนี่แหล้วโอนมาเลยนี่ไปมือเลี้ยงเลยนี่
ขึ้นรถสิไปปอน พุ่นน่ะ แต่สิไปหม่องใดบอกก่อน
บอกบ่ได้มันเป็นความลับ
นั่น
บอกได้ยังไงล่ะ โอนค่ารถมาเป็นไง
เฮ้ย บ่โทษท้องเจ้าไปใส่
ฟ้าเหลือมือเสาเลยถอดออก
เออ
ประหยัด
ญาติ
บ่แม่นจะไปจำนำสบ่เออ หรือขายอยู่ที่ต้องขึ้นราคาเจ้าขายแม่นบ่
จากลมจากลมจากอะไรฟ้าวูบวูบมาไหวถอดกันนะ
เนี่ย
บ่ได้เราอยู่กลางทงมา
บ่แม่นเจ้าบ่แม่นเจ้าไปจำนำหรอบ่
ธรรมดาล่ะคนเฮามัน
หรือ
คนเฮามันต้องรู้จักการยืดหยุ่น
หรือเจ้า
หมุนเวียน
ไอ้ต้นเจ้าไปซุปไหมสันบ่
จะปากนี่ล่ะจะเสียงดัง
ปากเนาะไอ้ไอ้ช่องเนี่ยจะจะลบลบคลิปด้วยลบคลิปบาโทษแล้วบอกว่า
ฮะ
เราไปชุบช่องไอ้ลบคลิปนี้ออกเด้อช่วงนี้ให้ตัดออกก่อนครับเพราะว่าบาโทษเรา
อ๋อ
บ่ลบ
ไปชุบ
บ่มีการลบ
เรียวไทม์เลย
บ่มีการลบ
เนี่ย
พลาดแล้วพลาดเลย
เดี๋ยวสิพี่น้องเขาสิหูพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะหูบาโทษแล้วต้องไปชุบ
พลาดแล้วพลาดเลย
ปาก แล้วก็สิหู้
คุณนะ เขาย่าถึงมาใส่เงี้ย เขาย่าเมียมาโทษน่ะไปนุ่งเขาบ่
ไปแล้วหมอลำอีกแล้ว
บาดคือถอดพระบอกมารับอีกแล้วพี่น้อง ลุงใส่ทะเลาะกับบาโทนดิ บาโทนเอลเสียเอาเมียเลยเริ่มข้านแล้วเลยหนี แต่ไม่ขอเมียให้บาโทน เจ้าเฮ็ดยังน่ะพ่อใหญ่นี่
แพ็กเสือ
เสื้อ
เนี่ย แพ็กเสือส่ง
เซ็กเสื้อส่ง
แต่สิมาเฮ็ดธุรกิจไอ้ก่อสร้างก็คือสิย่านศรีสะเกษ
มาเด้อครับ เอฟซี กินข้าวแซ่บๆนะครับวันนี้ฝีมือป้านางนะครับผมเนาะ
ไหนให้เบิ่งก่อนเฮ็ดอีหยังน่ะมันเป็นจังไดเสื้อผ้าหน้าผมน่ะ
ต้มยำปลาคอ
ใส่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 
ผัดเป็ดไก่ ตัวฝักยาว
ใส่ใส่ เอามาโชว์หน่อยหน้าตาเป็นยังไงข้างในน่ะแล้วสั่งซื้อได้ที่ไหน
นี่ จีซอนคั่ว
สั่งซื้อหลังสงกรานต์
ป่นจิ้งหรีด
หลังสงกรานต์สั่งซื้อน้ำน้ำไผ่
สั่งซื้อทางเฟซบ่าวโทนเลยครับ
บ่าวโทนพิมพ์มาบ่าวโทนลงไปที่มีรูปหน้าบ่าวโทนแบบนี้
ปลาเนื้ออ่อนทอด
แม่นหน้ารอ
และที่ขาดไม่ได้
ใส่ใส่ใส่หันมาเบิ่งหน้าตาแบบนี้เห็นบ่
รูปหน้ารอๆแต่ว่ารูป
แจ๋ว
ใส่ใส่ใส่
แต่ว่ารูปในเฟซบ่รอส่ำตัวจริง
แจ๋วครับผมแจ๋ว
ใส่ใส่หันมาเบิ่งหน้าตาแบบนี้เห็นบ่ใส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 ่ตัวยิงรอแบบนี้
แล้วก็ตบ
ตัวจริงน่ะรอๆน่ะ
ใส่ใส่ใส่เงยหน้าขึ้นเบิ่ง
ท้ายด้วยผลไม้นิดหน่อยแตงโม
โอ้คืออยู่คืออยู่
นะครับ
นี่แหละครับพี่น้อง
ดับข้าว
การผู้ใดจะได้หลังสงกรานต์เนาะ
ตื่นขึ้นมาบ่ได้อ่ะ
มาด้วยครับ
บ่ได้อาบน้ำเท่าใดมื้อนี้
เอฟซี
ให้ติดต่อมาที่
มันบ่แดด
มามากับร้อยร้อยครับผม
พิมพ์เข้ามาเข้าไปในเฟซบุ๊ก พิมพ์มาบ่าวโทนครับหันให้รูปหน้าตาแบบนี้
ไม่ต้องห่วงกับฝีมือป้านาง
ทัก
กินได้ทุกวันไม่
บ่ต้องย้าน
Messenger เข้าไป
เบื่อครับลุงเดีย
บ่ต้องย้านไอ้ โอนเงินแล้วบ่ได้เสื้อ
บ่ต้องย่านแม่นบ่
ร้อย
บ่ต้องย้าน
อันนี้บ่ได้เป็นประกัน ป้านางแม่นบ่เป็นประกัน
ไม่ร้อยไม่กินครับผม
เอาชื่อเสียงของบริษัทศรีสะเกษสร้างบ้าน
แต่นี้ป้านางทำร้อย
นี่
เป็นประกัน
แซ่บแซ่บ
พวกเจ้าจะว่าเด้อมื้อนั้นพวกเจ้าเฮ็ดไอ้ทีมหลังบ้านจับข่อยบอกให้เอาใส่ลูกข่อยแค่
ไอ้ย่านลูกไอ้ เอฟ ซี บ่ซื้อ
นั่น
ใส่มาหยังเลยพ่อใหญ่สร้างเฮ้ยบ่ซื้อดอก
ผู้ขี่ให้หรือหลาบเจ้าว่าบ่
เออเขาว่าโลดเด้
โอ
ยังภาษากันไม่จบกับสองคนนี้
้ แบบบัดนี้พี่น้องตาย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 แบบนี้เดี๋ยวก่อนเสียเอ่อเสือเสือที่สั่งบ้านมาขายเพื่อนล่ะ
ขายไปขายให้ลูกน้องเจ้าของน่ะ
แมน
ขนาดลูกน้องก็ยังสิขายอยู่ติ โอ้ยน่าเลือดโพด
ขายแล้วเนาะเป็นธุรกิจเนาะธุรกิจ ธุรกิจ
กับสีนาเลือดโพดดอกพ่อใหญ่สร้างนี่แหม
โอ้
ปานนั้นว่าไปอยู่กับไอ้ฤาษี
ฤาษีบ้านไหน
ไปอยู่กับฤาษีได้จักบ่ป้งบ่หยังพ่อเม็ด
ฤาษีทางไหน
เอ้า ก็ไปอยู่ในป่ากับฤาษีมาบ่แม่นบ่
บ่
หนีออกจากป่ามาเนื่องจากว่าเขาอูด
มันก็อุ่น
เขาต่อเฟือง
โมเมนต์พอโตเพื่อนให้เจ้าจีเผาอันนี้นะไอ้ผักหวาน
เขาเผาต่อเฟืองเขาอูดควนอยู่บ่ได้ ออกจากป่ามามาพึ่ง
เขาจะเผาว่าผักหวานจะซื้อดอก นี่ครับไปสนใจเสือทักเฟซบุ๊กบ่าวโทนครับผม
หลังสงกรานต์นะครับ
ส่ง ตอนนี้สั่งไปจองมาก็ได้
ตอนนี้จังจองบ่ได้บ่รับจองครับ
ออกมารับจองหลังสงกรานต์ก็ว่ากันใหม่ใช่ไหม
แมน แมนหลังสงกรานต์เปิดไปจองมานะครับเพราะว่าตอนนี้คือมันจะ มันจะวุ่นวายครับขอเคลียร์เคลียร์ที่ละล็อตที่ละล็อตก่อน
อ๋อเพิ่นถึงจะรอดครับวันนี้เพิ่นรับออเดอร์ไว้แล้ว
ล็อตนี้คือยังส่งของบ่หมดเลยนี่
เหมือนกับธุรกิจใหม่ของบ่าวโทนนะครับงานนี้แต่เมียแน่นอนเพราะว่าเงินเข้ารัวๆครับ ทั้งกิจการเซ่าพระทั้งกิจการไอ้ทรงเสื้อผ้าครับแล้วก็ขายครีม
อ่า
ขายครีมหนาเอง
ใครสนใจผ้าก็ทักมาได้นะครับ
นั่นนะครับ
ใครสนใจครีมก็ทักมาดูได้นะครับ
พูดครับ
ใครสนใจเสื้อก็ทักมานะครับ
พูดนะไอ้ เลขเด็ดกระทักก็ได้เป็นวะ
ใครสนใจพ่อบ้านก็ทักมาได้นะครับ
อ๋อฮะ
ใครสนใจ
ถ้าใครอยากได้เลขเด็ดเลขดังก็ทักมาได้ก็ถึงไม่ถึงอีกเรื่องหนึ่ง
เลขเด็ดไม่มีครับ มีแต่เลขดัง
มีแต่เลขดังถูกไม่ถูกก็เรื่องของของดวงใครดวงมัน
ใครสนใจสะเดาะเคราะห์
ดวงใครดวงมันนะครับ
อือฮะ
ตรงเล็บตกมาก
โอ้พี่น้อง
สะดอกเคราะห์นะ
ถอยไปก่อนเลยพี่น้องแบบนี้
อ่าหนีแล้วครับผม
เออ
อ้าว
นี่ครับพี่น้องบ้านน้องวิ่งครับเป็นประมาณนี้ครับช่วงนี้
บ่มีบ่มีหยังให้ทายยางมายางมาทายแล้วก็ยางหนีอีกแล้ว
อ่า
นี่ครับ
ใส่ราคาคอนเทนต์น่ะ
คุณนะ
ค่าดารา
พี่น้องผมจะเอาคาคอนเทนต์อีกพี่น้องคุณด้วย
ค่าโต๊ะอ่ะค่าโต๊ะดาราน่ะ
คอยกำลังหาเงินไปอะไรให้เจ้าอยู่
โอ้
หาเงินไปไอ้
ย
จ้างรถแห่ให้เจ้าอยู่ เมื่อถึงอ่ะ
ยางมาทายได้คลิปคลิปละสองสามหมื่นก็ยางหนีบัดนี้
สองสามหมื่นนี่ยังคือเท่าไอ้คอนหมื่นเมื่อไรก็ถือว่า
เมื่อนานั้นหิวนำแดงเป๊ปซี่โซดามานำ
เอาแต่น้ำแดงบ่
เออ
น้ำแดง อ่าจะเป็นอะไรบ่
เป็นกุมาร
เป็นกุมาร นี่ครับ
แน่แปดนาทีแล้วสิ
เกินแล้วครับตอนนี้
หนีแล้วล่ะ <laughs>
อันนี้ใช้สียืดนะครับสีเบอร์ยี่ครับ
ไม่ไหวเลยนะครับหัวหน้าช้าง
มันเยอะแต่ใหม่ละ
ไปเลยอาจลาครับหัวหน้าช้าง
ทาสีกระทักสีเบอร์ครับทุกครับเลยบอกว่าแบรนด์
อ่ากับเฮียช้างนี่แล้วครับผม
บ้านน้องหญิงครับเขา
อ่า
กี่ข้าว
กินข้าวต่อครับทีนี้ มาเด้อครับเอฟซี
กี่ข้าวเที่ยง
พี่โพ
กินข้าว
พี่โพทางหนึ่งลูกน้องโพทางหนึ่ง ทักแต่ดอก
บอกบอกกัน
น้องนายครับ Channel
บอกกันต้องไปดักทางนั้นเด้อ
เออโตโตอ้อมไปทางนั้นเด้อนายคนนั้นพี่น้อง โตโตอ้อมไปทางกงม่วงเด้อนายเด้อคนว่า
เราเราจะไปดักทายทางบีบ พอผู้ใดทายเบิด
ก่อนสิมานี่เขาก็วางแผนกันอยู่แล้วเนาะ
เออ ก็คุยกันไอ้มันแล้วไปทางนี้ฮะต้องโคทั้งพุ่น
ผมมีวางแผนดอก แค่หาลูกค้า
นี่นี่นี่ จะเบิ้งเนี่ยไอ้ นี่นี่จะเบิ้งนี่
เอากับข้าวบ้านซุปตาก็ต้องกินแบบนั้น
ได้เงินหลายๆเนี่ยบอกซื้อกับเขามาให้เรากินแน่มึงแน่แล้วจับอยู่ว่าถ่วยแบนเมิดแล้วพี่น้องเบิ้งเบิ้งนี่พี่เดียว
เออนี่นี่
แบนเมิด ยูทูบเปิดเจ้าของได้มือละเป็น สี่ห้าพัน
นั่นแหละครับข้าวบ้านซุปตา
พุ่นอ่ะ เบิ้ง
บ่มีดอกพิซซ่งพิซซ่าสตอกสเต็กกัน
พุ่นอ่ะ
รถผู้ใดเนาะครับผม เอฟ ซี มาจอดอยู่ อ๋ออ๋อรถช่างครับผมรถช่างช่าง รถช่าง ช่างนะครับที่ติดตั้งนะครับผมบ้านนอกดาวด้านหลังนะครับผมเนาะ พอดีเขานัดกันไว้แล้วครับผมว่าจะเข้ามาอีกหนึ่งชุดนะครับ อืม อ่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ อย่ากดคำโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับฝากติดตามจองโรงเรียนทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงด้วยนะครับผมเนาะ แล้วก็ป้านางนะครับป้าวันบ่าวโตนนะครับผมเนาะ ทีมหลังบ้านนะครับพวกเราก็ดูแลบ้านน้องนะครับผมนะพอดีงงกับโรงเรียนเลยเดินมาดูว่า ใครมาจอดรถทำอะไรนะดีๆนอนเล่นนี้แหละลูก อ๋อ โอเคครับผมช่างนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับสวัสดีครับผม